แล้วจ้า
อืมสวยจ้าทุเรียนสวยจ้า
ตอนนี้มีร้อยยี่สิบร้อยสิบห้าแล้วก็มีร้อยห้าบาท
ร้อยเท่าไหร่นะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ราคาวันนี้ร้อยยี่สิบแล้วก็ร้อยสิบห้าแล้วก็แปดสิบห้าชะนี
ร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ร้อยสิบห้า
ค่ะ
แปดสิบห้าชะนีจ้ะคุณผู้ชม
ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้า ร้อยห้าบาท ร้อยห้าบาทต้องรอพรุ่งนี้
อืม พร้อมขายสุกปิง
ค่ะ
พร้อมขายเลยพร้อมขายเลย
ก็พรุ่งนี้ของมาเย็นนี้ไง
อืม
อันนี้เล็กเล็กแต่ภูเต็มภูดี
อืมเล็กแต่สวยจ้ะคุณผู้ชม
ค่ะ เล็กแต่เนื้อเนื้อดีโอเค
อืม อืม
ค่ะค่ะ
อืมน่ากิน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะคุณป้าขาเลาะนะคะก็พามาเช็คราคาทุเรียนที่ตลาดเขาดิน จังหวัดระยองนะคะเขาดินนี้ไม่ใช่เขาดินอ่าที่สระแก้วนะคะ วันนี้ก็เช็คราคามาได้ก็ ทุเรียนช่วงนี้นะคะของมันจะหมดของมันมีน้อยนะคะมันขึ้นราคานะคะราคาราคา ราคาสูงเลยค่ะนะคะ ก็จะมีวันนี้มีทุเรียนแบบว่าไซส์สวยก็เขาจะขายกันอยู่ที่ราคา กิโลละร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบนะคะบางร้านนะคะ บางร้านก็ขนาดไซส์กลางนี่ก็ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบนะคะ ถ้าเป็นพวกตกไซส์อย่างเงี้ยนะคะตกไซส์ขนาดเล็กเลยนี่ก็ กิโลหนึ่งร้อยสิบร้อยยี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ส่วนราคาที่ว่า จะ คุยกันยังไงก็ วันนี้ป้าไม่ได้มีเบอร์โทรร้านหรอกค่ะเพราะว่ามาไม่เจอแม่ค้าที่รู้จักนะคะก็ไม่ได้ให้ไว้แต่ก็เคยให้ไว้ในร้านในคลิปเก่าๆพวกร้านพวกพิกาดอะไรอย่างนี้นะคะที่แนะนำร้านทุเรียนนะก็ลงไปโทรถามดูว่าราคาได้แค่ไหนนะคะส่วนจัมโบ้จัมโบ้ก็อยู่นั่นแหละค่ะร้อยสี่สิบร้อยหกสิบนะคะ คุณผู้ชม ก็ ของมันไม่ค่อยมีเนาะ ก็ดูได้ร้านสองร้านนี่แหละจ้ะ นี่ก็มีรถมาลงอยู่ ก็ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมนะคะ ก็จบคลิป ตลาดเขาดินวันนี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคุณป้าขาเลาะ นะคะ ในคลิปต่อไปหรือว่าจะพาไป ชมไปเที่ยวไป เลาะที่ไหน